เอาแบบสดๆนี่แหละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนแชร์วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะ ก็คืออาชีพขายโครงไก่ย่างแดงนะคะ วันนี้จะมาดูจากพี่เจ้าของสูตรเลยนะคะ พี่เจี๊ยบ พี่ whanjeab นะคะ ขายอยู่ที่ซอยพระแม่การุณ แล้วก็ ขายผงหมักไก่ด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการและก็ขั้นตอนการทำแบบละเอียดเลยนะ เริ่มตั้งแต่การเลือกไก่
เลือกไก่ให้ใช้ไก่สดของ ซี พีหนึ่งถุงมันจะบรรจุอยู่แล้วที่
โอเค อ่า
สิบกิโลนะคะ
อ่าฮะ
มันมันจะสดเนื้อมันจะแดงมันจะสดนะคะ
โอเค อ่าฮะ
พอได้ไก่มาแล้วนะคะไม่ต้องล้างนะคะ
อืม
ล้างไม่ได้เพราะว่าตอนหมักอ่ะมันจะอมน้ำถ้าใช้ของ ซี พี ไม่ต้องล้างแล้วจะสะอาดมาแล้วอะค่ะ
อ่า
พอได้ไก่มาแล้วนะคะ เราจะเลาะหนังที่คอ
โอเค
นะคะ
อ่า
ดึงออก
อ่าฮะ
หลอดลมตรงนี้
อ่า
เราดึงออกนะคะ อันนี้เราไม่ใช้
อ่า อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็เลาะหนังตรงนี้ค่ะ เอาหนังออกหมดเลย แล้วก็ตัดตูดออก จับตั้งอย่างนี้นะคะ
จับตั้ง
แล้วผ่า
อ่าจับตั้งโอเค อ่า
อย่างนี้
อ่าฮะ
มันจะแยกเป็นอย่างเงี้ยสามส่วน
เออ อ่าฮะ
พอได้อย่างนี้ปุ๊บ
อ่าฮะ
อ่ะ
อืม
เราก็เอาหนังมาคลี่นะคะ ให้ตัดตัดออกแบบว่าเป็นประมาณให้มันเป็นประมาณสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย เพราะเวลาเราเสียบอ่ะ จะต้องเอาหนังตัวเนี้ย
อ่า
ไปโปะอย่างนี้นะคะ
อืม
แค่นี้
อืม
แหมขั้นตอนการทุบต้องทุบนะคะ ถ้าไม่ทุบกระดูกไม่แตกเครื่องปรุงจะไม่เข้าเนื้อ
โอเค
ใช้สักกระเบือนะคะเบาๆทุบไปจนกว่ากระดูกมันจะแบนนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่แต่ไม่ให้มันแตกออกจากกันนะ
อ่าฮะ
ก็คือทุบไป
อ่า
เนี่ยแล้วตัวไก่มันก็จะแบนๆแบบนี้
อ่าโอเค
อ่า หนึ่งส่วน อันนี้อีกส่วนหนึ่งที่ตัดออกมาเมื่อกี้ทุบหมดเลยทั้งตัวนี้แหละ
อ่า อ๋อ
อันนี้ก็ทุบให้มันแบนไปเลย
อ๋อ
อย่างนี้นะคะ
โอเค
เสร็จแล้วสับค่ะ ชิ้นนี้จะสับได้สามชิ้น
อ่า
หนึ่ง
อืม
สองสามแค่นี้
อืม อืม อืม
ตัวนี้นะคะ คอสอง
ข้อสอง
ตรงคออีกหนึ่ง
อ่าฮะ
นี่นะคะ
อ่า
ผ่าครึ่งค่ะ
อ่า
แค่นี้ นี่คือจบ
อืม อืม
หนึ่งตัว
เอาอีกรอบไหม
ได้
เอาอีกรอบเนาะ
อ่าได้ค่ะ
อ่าเอาอีกรอบชัด
ไก่อันเนี้ยพี่ซื้อมาจากตลาดแอร์อินเตอร์มาร์ทที่มันอยู่ตรงแยกร้อยศพอะค่ะ ที่ปทุมตรงเนี้ย
ๆอืมฮึ
จะถูกเป็นร้านขายไก่ส่งแบบเจ้าใหญ่
อ่า
เราก็จะเลาะหนังที่คอออกนะคะ
อ่า
ตัดหนังออกที่คอหนังที่ตัวเอาออกหมดเลยนะคะ
อ่า อ่า ดูซ้ำนะคะ จะได้ทำเป็น
เอาออกหมดเลยนะคะ ตัดตูดออกค่ะ เพราะตูดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเสียบไม้แยกได้ต่างหากอีก
อืม ตัวที่เอาไอ้นี่ออกด้วยไหม
นะคะ
ไอ้เหลืองๆตรงนี้ไม่ได้เอาออกอ๋อ
ออกค่ะใช่ แต่ถ้าเราไปขายหน้าร้านถ้าลูกค้าให้ออกเราค่อยเอากรรไกรตัดออก
อ๋อโอเค
บางคนกินบางคนไม่กิน ได้หนังแล้วเราก็ได้โครงอ่าเหลือแต่โครงนะคะ ผ่าอย่างนี้นะคะ
จับตั้ง
จับตั้งแล้วผ่า
อ่า
จะได้เป็นสองชิ้น
อ่า
อย่างนี้นะคะแล้วมาสับหนังกัน
อ่า อืม อืม
ชิ้นประมาณนี้ค่ะ กะกะเอาประมาณประมาณเนี้ยเนี่ย
อืม อืม อืม
นะคะ
อืม เมื่อก่อนพี่เจี๊ยบทำงานอะไร
พี่จะทำงานออฟฟิศค่ะ
แล้วทำไมออกมาทำไก่
ได้เงินเยอะกว่าออฟฟิศเยอะ <laughs>
ได้เงินกว่าออฟฟิศเยอะ <laughs> แล้วก็ทำงานที่บ้านด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ แล้วได้ดูลูกด้วยพอดีว่ามามีลูกเล็ก
อ๋อ อ๋อ
จริงๆอันเนี้ยพี่ทำก่อนที่จะทำงานออฟฟิศมาเจ็ดปีแล้ว แล้วคนนี้ก็เหมือนเหนื่อยๆแล้วไม่มีคนช่วยพี่ก็เลิกขายแล้วก็มามีน้อง
อ๋อ
แล้วก็เลยไปทำงานออฟฟิศแล้วก็ออกแล้วก็มาขายใหม่อีกที
อืม คือก่อนหน้านี้ก็ขายไก่แบบนี้แหละ
เคยขายมาเจ็ดแปดปีแล้ว
โอเคมืออาชีพ อ่า
<laughs> นี่นะคะ แล้วเราจะมาทุบไก่กันนะคะ เริ่มทุบจากคอก่อนนะ
อ่า อืม
ทุบเบาๆค่ะ
อืม
คือทุบแล้วให้เราจับอะพอเวลาเราจับให้เรารู้ว่ามันไม่แข็งอะค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ามันบุบ อ่าฮะ
จับแล้วมันจะนิ่มๆแต่แค่ไม่ให้มันขาดออกจากกัน
โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุบไม่ละเอียด มันจะเป็นสันคอกลมๆเวลาเราเสียบไม้อะค่ะ ไม้จะแตกหมด
อือฮะ
มันจะกลมแล้วไม้ไม้คีบเรามันจะแบนๆมันก็จะดีดแตกออกหมดเลยอะไรอย่างนี้
โอเค
มันก็จะแบนๆแบบนี้เนี่ยแบนหมดเลยอย่างนี้นะคะ
อืม อ่า อ่าฮะ
แบบนี้ถือว่าใช้ได้อีกอันหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อทุบหมดเลย
ทุบหมดเลย
อืม
ตอนนี้ไก่ ซี พี ต้นทุนอยู่ที่สิบกิโลประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ
อืม อืม
ต้นทุนไม่แพง ถ้าเราขายโครงอ่ะ เราจะได้หนังมาเสียบไม้แยก แล้วก็ตูดเสียบไม้แยกอีก
อ่า
สิบกิโลเนี่ย เราจะเสียบได้รวมทั้งตัวคีบด้วยอ่ะ จะได้ประมาณร้อยไม้ค่ะ ถ้าเราขายเจ็ดบาท เราก็จะได้เจ็ดร้อย
อืม ถ้าเราจะขายสิบบาทเราต้องเสียบใหญ่กว่านี้ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ ถ้าขายสิบบาทอ่าอันนี้ก็สับก็เป็นชิ้นแบบที่พี่กำลังจะสับแต่ใส่สามชิ้น
เสียบซ้
ไม้เสียบให้เป็นอีกเบอร์หนึ่งให้เป็นเป็นเบอร์แปด
ำอ๋อ
นี่นะคะ คอสองชิ้น
อ่า อ่าฮะ
อย่างนี้
อืม
ตรงนี้หนึ่งชิ้น
อืม
อืม
โอ้ยเจ็ดนาทีแล้ว
<laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยจบหนึ่งตัว
เรียบร้อยจบ นี่อ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขั้นตอนการสับไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปหมัก พี่หมักให้ดู
อ่า วางเอา ตัวนี้จะเป็นผงหมักสูตรของพี่เจี๊ยบนะคะ จะใช้
หนึ่งโลสามขีด
หนึ่งโลสามขีด
อ่าโอเค
ต่อไก่
สิบกิโล
สิบกิโลค่ะ แล้วก็นำมาหมักปกติค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ สูตรของพี่เจี๊ยบ
นี่ไก่สิบกิโลที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ใช้กระเทียมหนึ่งขีดนะคะ
อ่า ค่ะ
ตำกระเทียมลงไป
กระเทียมนี่เป็นกระเทียมกลีบใหญ่
ใช่ค่ะ กระเทียมกลีบใหญ่ ใส่กระเทียมลงไป
ใส่กระเทียมเยอะกว่านี้ได้ไหม
แล้วแต่ค่ะ บางทีมันจะฉุนไปถ้าอันเนี้ย พี่ว่ามันกำลังดี
อ๋อ โอเค
แล้วก็ใส่ผงหมักลงไปเลย
อือฮึ ตัวผงหมักนี่เป็นสูตรเฉพาะ บอกไม่ได้ใช่ไหมพี่
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้โอเคพี่เขาขายผงหมักอยู่แต่แต่รับ่รองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนนะคะ
<laughs> ใช
ขายไม่แพงด้วยใช่ไหมพี่โอเคขายไม่แพง
ใช่ค่ะ ชุดละร้อยสามสิบ
<laughs> อ่าฮะ
เราก็หมักแล้วเราก็คนไป
อ่าฮะ
เรื่อยๆจนกว่ามันจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดจะมีหนังที่เราหั่นไว้
อืม เราหมักรวมกันเลยเหรอพี่แล้วเวลาเสียบเราค่อยไปแยกเอาเหรอ
หมักรวมกันค่ะ ไม่ก็เสียบในในกระมังเดียวกันคือเราก็จะเสียบโครงก่อนถ้าเวลาเหลือหนังเหลือแล้วที่เราโปะไม้ไปหมดแล้วเหลือเราถึงเราถึงจะเอามาเสียบไม้แหลมขายต่างหากเราเน้นที่จะไปที่โครงก่อน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราจะเสียบเนื้อหนังต่างหากที่ขายอ่ะอย่างพี่พี่ก็ซื้อเนื้อมาต่างหากสิบโลซึ่งก็ใส่ผงหมักแบบเนี้ยต่างหากแต่เป็นเนื้อไก่ล้วนๆเลย
อ่า เนื้อกับโครงนี้อันไหนได้กำไรเยอะกว่ากัน
ครึ่งครึ่งเท่ากันค่ะ
ครึ่งครึ่งเท่ากันนะคะ
กำไรครึ่งครึ่ง
แต่ตัวโครงขายดีกว่าไหมพี่
ตัวคงขายดีกว่าค่ะ
อืม
แต่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ตลาดนะตรงนั้นด้วยถ้าเกิดแบบเป็นพวก
อ่า
ออฟฟิศหรือว่าโรงเรียนที่มีเด็กน้อยๆอย่างเงี้ยเนื้อไก่เสียบไม้มันก็จะขายดีกว่าเพราะเด็กๆมันจะกินง่าย
อ่า เออ ก่อนหน้านี้พี่เจี๊ยบขายอยู่ที่ไหน
พี่จะขายอยู่ที่บางบัวทอง
ทำเลยังไงที่พี่ขายอ่ะ
อ่าพี่พี่ชอบขายในซอยที่มันมีอ่าโรงเรียนมีโรงงาน
อ่าฮะ
มี มีหมู่บ้านเพราะว่าลูกค้ามีทุกระดับจริงๆ
โอเค อ่าฮะ
คนหมู่บ้านนี่กินเยอะนะ
อืมส่วนใหญ่เขาซื้อไปกินเอง
ไปให้ลูกน้อง
ไปให้ลูกน้อง
ใช่
อืม
คนไปนะคะอย่างนี้ยังไม่ได้นะมันน้ำตาลยังไม่ละละลายเห็นปะมันจะเป็นเม็ดเม็ดอยู่
อ๋ออืมนวดนวดจนกว่าน้ำตาล
ใช่
ผงผงหมักเราละลายเข้ากันดี
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ หมักไว้ข้ามคืนเลย
ใช่ค่ะใส่ถุงแล้วก็
แช่ แช่ช่องตู้เย็นช่องธรรมดาอ่าโอเค
ใช่ธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้หลายๆวันอะถ้าความเย็นถึงถึงอะที่หมักแล้วอะจะอยู่ได้ประมาณสี่วัน
อืม
แต่ถ้าความเย็นไม่ถึงสีจะตก
อืมอืม
สีไก่เนี่ยจะไม่มีเลยจะกลายเป็นสีแบบเนี้ยแล้วก็จะเขียวๆหมักเรียบร้อยแล้วนะคะเข้ากันแล้วเราก็จะเก็บใส่ถุงเพื่อเอาเข้าตู้เย็น
อ่า อ่าฮะ เย็นเลย
ให้เรา
ถุงคือถุงที่ใส่ไก่มาให้เรา
ใช่เราก็ไปล้างแล้วก็ตากรอไว้เราทำเสร็จเราก็ไปเอามาใส่
อ่า โอเค
ลงใช่
ในตู้แช่
เก็บในตู้แช่ค่ะไม่ต้องอัดแข็ง
อ๋อ อืม อันนี้คือเตรียมไว้สำหรับ วัน
วันพรุ่งนี้ค่ะ
วันพรุ่งนี้อ่าที่เลือกไก่
ที่เสียบแล้ว
อ๋
ที่ไม่ได้ทำโครงอ่ะ
อ อือฮึ
อืม
โอเค
ค่ะมันจะเป็นเศษเนื้อเขาจะเขียนว่ามันจะมีเศษไก่เศษเล็กเศษใหญ่เวลาเราไปร้านไก่อะค่ะบอกเขาว่าเอาเศษใหญ่ชิ้นมันก็จะประมาณนี้เลยเราได้มามันก็จะเป็นเนื้อสะโพกติดหนัง
ก็ซื้อจากที่เดียวกัน
ที่เดียวกันค่ะโลละห้าสิบห้าบาท
อ๋อ
โลนึงเสียบได้ประมาณขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบไม้นะคะ
อืมอืม
ขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบไม้ถ้ายี่สิบไม้มาแล้วเจ็ดบาทก็ร้อยสี่สิบต้นทุนไก่อยู่ที่ห้าสิบห้า
อ่าฮะ
บาทอย่างเงี้ยค่ะมันจะกำไรมันจะได้ครึ่งๆนะคะ
อ่าฮะ อ่า
ขอเขย่าก่อนมือก็เปื้อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อ อ่าส่วนที่ขายเสริม ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ไก่สามสิบโลพี่เจี๊ยบใช้ข้าวกี่กิโล
ห้ากิโลค่ะ
ห้ากิโล
ห้ากิโลหนึ่งกิโลจะได้สิบห้าห่อ
อ่าฮะ
ห้ากิโลได้เจ็ดสิบห้าห่อ
อ่าฮะ
ห่อละห้าบาท
มีวิธีการนึ่งธรรมดาหรือนึ่งให้นุ่ม
นึ่งให้นุ่มค่ะพอเรากลับแล้วเขี่ยเสร็จแล้วเราต้องเอาน้ำราดค่ะ
ทำยังไง เอาน้ำราด
ใช่เขี่ยให้มัน
อ่า
กระจายแบบนี้แล้วก็พรมน้ำ
อ่า
แล้วก็ปิดไว้สักสิบนาทีแล้วกลับใหม่แล้วพรมน้ำอีกรอบนึง
อ่า
ข้าวเหนียวจะนุ่ม
อ่าฮะ มาดูไม้หนีบไก่กันนะคะ ไม้ปิ้งไก่ ซื้อมาแล้วมันพี่เขาบอกว่ามันใหญ่
ใช่
มันใหญ่แล้วเวลา
เสียบมันจะแตกเอามาผ่าแบ่งครึ่งเขาจะผ่ามาแล้ว
เวลา อ่า
เราก็ มาผ่าแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง
ผ่าแบ่งครึ่งอีกทีนึง อืม
อืมเราผ่า แบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งจากหนึ่งอันเป็นสองอันนะครับ
จากแบ่งจากอ๋อแบ่งจากหนึ่งเป็นสอ่ง
ใช แล้วจากที่เขาให้มาคือเราเสียบได้ไม้เดียวเราก็จะเหมือนลดคอสไปด้วย
ได้สอง อ่า
เพิ่มไม้ไปอีก
ลดต้นทุนไป
ใช่
อ๋อ
เราใช้เบอร์เจ็ดครับ
เราใช้เบอร์เจ็ดนะคะ
เบอร์เล็กสุด
จากหนึ่งไม้ก็จะกลายเป็นสองไม้ทันที
ใช่
ทุกอันเลยไหมพี่จากหนึ่งไม้เป็นสองไม้อืมมันทำได้เนาะมัดละห้าบาทถ้าราคาส่ง
ทุกอันครับทุกอันครับ
ขายปลีกก็ละมัดละเจ็ดบาท
ครับผม
อ่ะ
มาดูวิธีการเสียบนะคะ อันนี้คือไก่ที่เราทำเสร็จแล้วหมักข้ามคืนไว้แล้วนะคะ สูตรนี้ต้องหมักข้ามคืนนะ จะได้เข้าเนื้อ สีก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราหมักไว้แล้ว
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่จะเสียบให้ดูว่าหนึ่งไม้ประมาณไหน
อ่าฮะอ่าโอเค
ลวดนะคะ มันก็จะมีขายที่ร้านร้านขายไม้ไก่อะค่ะ เขาจะขายเป็นมัดมัดประมาณเนี้ย มัดละประมาณห้าบาทใช่ประมาณสิบเซนประมาณนี้
เอาสิบเซน อ่าแล้วลวดลวดขนาดเล็กแค่ไหนอ่ะหรือว่ามีไซส์เดียว
มันมีไซส์เดียว เขาจะเรียกว่าลวดลวดปิ้งไก่อะมันจะมีไซส์เดียว
ลวดปิ้งไก่ อ่าโอเค
ถ้าเกิดเราอยากลด cost ไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ เขาจะขายเป็นกิโลกิโลละสี่สิบบาท เราจะใช้ได้เยอะมาก ถ้าเราซื้อแบบเนี้ยมันจะแพง
อืม
นะคะ ซื้อมาแล้วมาตัดเอาเอง
อืม
มาดูขั้นตอนการเสียบนะคะ
อืม
พี่ขายไม้ละเจ็ดบาท พี่จะเสียบแค่สองชิ้น ชิ้นที่หนึ่ง สอง แล้วก็หนังที่เราหั่นไว้ตอนแรกที่พี่บอกว่าให้หั่นไว้ให้เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ปกเข้าไปปิดปิดหน้ากระดูกของเราไว้
อ่า
แค่นี้เองค่ะ
อ่า
แล้วก็เราใช้มือเนี่ยกดไว้อย่างนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไหลออกนะ มันจะเสียบยากแรกๆต้องต้องฝึกนิดนึงกดไว้แล้วลวดนะคะ
อ่า อ่า
พันอย่างนี้
อ่า พันข้างล่างก่อน
ใช่ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ลวดมันก็จะล็อกอยู่แถบเดียว
อ๋อ
อันนี้คือเสร็จอย่างเงี้ยหนึ่งไม้
อ่า
อ่ะ ดูอีกครั้งนะคะ
ดูอีกครั้งหนึ่ง เอาตอนพันลวดด้วย
ได้ค่ะ นี่นะ
ไก่ไก่นี่เราเราเอาเป็นชิ้นแบบไหนบ้าง
อ่าเราเราต้องดูอ่ะ เพราะว่าเราก็ดูว่าอ่าถ้าชิ้นหนึ่งเป็นเนื้อล้วนๆ และอีกชิ้นหนึ่งก็เอาให้มันเป็นเป็นกระดูกหรือเป็นอะไรก็ได้ มันก็ในไม้หนึ่งก็จะได้มีครบ
อ่า อ่าฮะ
นี่นะคะ หนึ่ง มันก็ใส่คอก็ได้ถ้าเป็นตัวนี้หนึ่งคอก็ต้องสองชิ้น
อืม
มันก็จะได้หนึ่งไม้พอดีแล้วก็
อืม
หนัง ดูหนังแล้วก็
อ่า
ใส่เข้าไป
อ๋อพี่บอกว่าถ้าจะใส่สามชิ้นต้องใช้ไม้เบอร์ไหนพี่
ใช้ไม้เบอร์แปดเบอร์เก้าค่ะใช่มันก็จะใส่เพิ่มเป็นสามชิ้นได้เบอร์เล็ก
ใช้ไม้เบอร์แปดเบอร์เก้า เราซื้อไม้เราก็ต้องซื้อให้ถูกนะว่าเราจะขาย
ใช่จะขายราคาไหน
ขายราคาไหนจะเสียบสามชิ้นหรือสองชิ้น
อ่าฮะอ่ามาดูวิธีการพันลวดนะคะแบบนี้นะคะ
อืม
เอามือกดไว้นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
เกาะข้างล่าง
เกาะข้างล่างก่อนแล้วก็ข้างบน
อ่า แล้วก็เกาะข้างบน
ใช่แค่นี้
อ่า
เสร็จแล้วค่ะอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
โอเค เราดูเหมือนง่ายนะแต่เรามาทำดูนะ
มันไหลนะมันไหล
<laughs> มันไหล
อ่าดูนะคะอีกครั้งนะคะ
อ่า
นี่ใส่เข้าไปค่ะสองชิ้นละแต่มันดูน้อยเกินไปน้อยเกินไปพี่ก็จะดูคออันเล็กๆสักอันนึง
น้อย อืม
เนี่ยอันเล็กๆประมาณนี้ใส่ลงไปมันก็จะอ่าพอดีจริงๆถามว่าตายตัวที่สองชิ้นไหมก็ไม่อะค่ะแล้วแต่ตัว่ไก่ที่เราจะได้มาถ้าไก่ตัวเล็กพี่ก็จะเสียบได้สามแล้วแต่ว่าหนังเนี่ยใส่เหมือนเดิม
อ่า ไม อ๋อ หนังต้องใส่ทุกอันไหมพี่
ใส่ทุกอันค่ะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่กลัวกลัวไม่มีหนังเสียบขายคือถ้าเหลือเราถึงขายมันคือผลพลอยได้เฉยๆ
อ๋อนี่สวยเลยอ่ะอ่ะดูขอดูโอ้ยสวยเลยให้ลูกค้าพอได้เลือกชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง่โอ้
เนี่ยค่ะ อ่า ใช่ ใช เนี่ยแต่ว่าไม้อะออกจะเข้ากันหมดเพราะมันอยู่ที่ตอนเราสับชิ้นเท่ากันเนี่ยไม้จะเท่ากันหมดสองชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็จะเท่ากันไม้จะเท่ากันหมด
ดู อ่าฮะ อ่าโอเค
อย่างนี้นะคะ
อ่าฮะอ่ะเรามาเสียบตูดกันค่ะ
อ่ะได้ยัง อ่าเรามาเสียบตูดกันค่ะ
อ่า ตูดนี้คือเหลือจากการเสียบพวกนี้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะต้องเสียบกระดูกให้เรียบร้อยมันจะเหลือตูดกับหนังนะคะ
ก็จะเหลือตูด อ่า
เราก็จะมาเสียบแนวนี้นะคะเสียบเข้าไป
อืม
หนึ่ง สอง
อ่าฮะ
สาม
อ่าฮะ
เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ
อ่า สามสามชิ้นโอเค
ใช่
อ่ะ
นี่ก็ราคาเดียวกันแต่บางคนเขาขายสิบบาทแล้วแต่ค่ะ
อื ม
ก็อย่างนี้นะคะแล้วก็หนังอ่ะพี่เสียบหนังให้ดูหนังอ่ะเสียบยาก
ยังไงพี่
อ่าเสียบทิ่มเข้าไปเลยนะคะหนัง
ชิมเข้าไป
หมุนค่ะหมุนไม้
หมุนอืม
หนึ่งรอบหมุนไม้เสียบเข้าไป
อ่า
หมุนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
มันก็จะเป็นกระปุ้มกลมๆถ้าเสียบไปเฉยๆอย่างนี้มันก็จะห้อยอีลุงตุงนางแบบนี้เห็นไหมคะ
อ่า
เราถึงต้องหมุนอย่างนี้
เสียบข้างๆแล้วก็หมุน
หมุนไป
หมุนเป็นเกลียวๆอ่า
ใช่หมุนเก็บมันไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ห้อย
ก็ประมาณสามอันเหมือนกันแล้วก็หมุน โอเคเฮ้ยเสียบหนังนี่มันดีนะ
มือนี่โดนหมดเลยนะ <laughs> แล้วเราก็
แล้วก็แต่งแต่งหน่อย
ใช่รูปมันออกมาอย่างนี้มันก็จะได้หนัง
อืม อ่าฮะ
นี่ค่ะอย่างนี้ก็เจ็ดบาทเหมือนกันใช่หนึ่งกระมังเนี้ยสิบกิโลเนี่ยจะเสียบได้ทั้งโครงตูดและหนังเนี่ยประมาณร้อยไม้
โอ้สวยเจ็ดบาทเหมือนกัน ร้อยไม้
ใช่ค่ะประมาณร้อยไม้
ร้อยไม้ก็เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
ก็ไม่ถึงเพราะว่าขายสามไม้ยี่สิบ
ใช่แต่ว่าร้อยไม้อะมันคือขั้นต่ำส่วนมากก็จะได้เกินอยู่แล้วนะคะ
อ่าขอหนังอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะอ่าดูหนังกันดูหนังกันอีกรอบหนึ่งนะ
อ่า อ่าดูหนังอีกรอบดูภาพยนตร์อีกรอบหนึ่ง
<laughs> นี่นะคะ หามุมเสียบเข้าไป
อืม
หมุนไม้ค่ะ
หนึ่งไม้
เสียบค่ะ
อืม
หมุน
เนี่ยถ้าเป็นไก่สดอ่ะจะไม่มีแมลงวันมาตอมนะคะแนะนำให้ใช้ไก่ซีพีเลย
ใช่ จะสะอาดแล้วก็หวานด้วย
สะอาดแมงวันก็ไม่มีนี่มายืนอยู่ตรงนี้นานแล้วไม่มีแมงวันก็ยังแปลกใจ
ใช่ นี่นะคะ หมุนเข้าไปจับ
อ่าถ้าเราทำเองคงล้างคงล้างจนสะอาดนั่นแหละพี่เนาะพี่ว่าไหม
หน่อย
อ๋อโอเคได้แล้วอ่าอ่า
<laughs> นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเตาปิ้งนะคะ
อ่าฮะ
ชุดเนี้ยพี่ซื้อมา มันจะมีตะแกรง
อ่า
มีตัวเตาตัวนี้แล้วก็ขาตั้งให้ตัวเนี้ย พี่ซื้อจากตลาดรังสิตในราคาแค่หกร้อยเก้าสิบบาท แต่พี่ไปอีกตลาดหนึ่งซึ่งเป็นชุดเดียวกันแบบเนี้ยแต่ขายเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบอืม
ใช่อันนี้ซื้อที่ตลาดรังสิตชุดนี้หกร้อยเก้าสิบบาท
แสดงว่าพี่ก็ต้องไปเลือกที่มันถูกถูกพี่ต้องดู
ใช่พี่พี่มักจะรู้ว่าอ่าร้านร้านไหนเป็นร้านส่งอะไร
อะไรถูก
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้แบบของที่เป็นร้านส่งร้านส่งอย่างเดียว
อ๋อ อ่าฮะ
เพื่อลดคอส
อ่าโอเค
นะคะ
ถ่านนี้ก็ใช้ถ่านแบบ
ถ่านก็เป็นถ่านธรรมดาวันนี้
ไม้ธรรมดาที่ห้าสามสิบโอเค
ใช่เป็นถ่านไม้ธรรมดาเลยใช่ประมาณนี้
อ่ะ
ถ้าสามสิบกิโลใช้ถ่านประมาณสองถุงครึ่ง
อ๋อ
ในการย่างใส่ถ่าน
วิธี อ่าวิธีการติดเตา
อ่า ใช่ ใส่ถ่านรองก้นไว้นิดนึงก่อนนะคะ
อ่า
นิดนึง
บอกหมดเลย
ตั้งเป็นฐานไว้
อ่า
อย่างนี้นะคะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วง่ายๆนะ กระดาษทิชชู่ค่ะ
อ่าฮะ อ่า
ม้วนแบบตามตามนิ้วเราอย่างนี้เลย
อืม
อย่างนี้นะคะ
อืม
อย่างนี้นะคะม้วนอย่างนี้นะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเราใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วในครัวเราเลยอะค่ะ
น้ำมันพืช น้ำมันพืชที่ใช้แล้ว
ใช่
ดำๆยิ่งได้เลยใช่ไหม
เท ใช่ค่ะ ยิ่งดำก็ยิ่งได้ เพราะเราไม่ได้ใช้อะไรแล้ว เราราดราดไปที่ทิชชู่เราอะค่ะ ให้ชุ่ม
อืม อืม
เพราะถ้าใช้น้ำมันอื่นน่ะ ย่างไม่ได้นะ มันจะติดไก่นะ
มันจะติดไก่
กลิ่นมันจะติดไก่อะเป็นมันจะได้เป็นแบบนี้
อ๋อ
แบบนี้นะคะแบบนี้
อืม อืม อืม
ตั้งไปตรงกลางเลย
อืม
ตรงตรงที่เราสุมไว้ตรงนี้
โอ้ยหนูไม่ยักกะรู้นะว่ามีเคล็ดลับอะไรประมาณนี้
แล้วก็ทิชชู่อีกนิดนึง
อืม
ทำแบบนี้ ให้มันอยู่รอบๆ อย่างนี้นะคะ
อ่าฮะ อ่า
ที่เราผ่าเสียก็ได้ค่ะ ไม้ไก่อะ
อ่าฮะเศษไม้
เนี่ย เราก็วางไว้
อ่าฮะ
นะคะ อย่างนี้ แล้วก็หรือกิ่งไม้อะไรก็ได้ที่เรามีแห้งๆ
อ่า
วางไว้
เราไปขายแถวไหนมีกิ่งไม้เราก็จับมาใส่เลย
ใช่ อย่างนี้
อืม
แล้วเราก็จะจุดเตา จุดที่ทิชชู่ตรงนี้ก่อน เราให้ทิชชู่รอบๆมันไหม้เพื่อให้ทิชชู่ตัวในที่เราจุ่มน้ำมันอ่ะมันติดไฟ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นไส้เหมือนตะเกียงไฟมันก็จะไม่ดับเนี่ย มันก็จะลุกอยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะไหม้ไม้ที่เราสุมไว้ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราเติมถ่านไฟมันก็จะติดเองแค่นั้นเอง
อืม อืม
ง่ายๆค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปพัดเอาเอามันขึ้นมาสุมสุมตรงใกล้ๆไฟสุมไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆติดทั่วกันไปหมด
อ่า เวลาเราย่างเราเราไฟประมาณไหนเกลี่ยเกลี่ยประมาณ
เราก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้กระจายออกหมดเลยถ่านหนึ่งถุงอะเตาแรกอะกระจายเต็มเตาหมดเลย
อ่าฮะ อ่า และอีกถุงที่สองอ่ะ
ถุงที่สองจะไปเติมตอนที่เราย่างสิบโลแรกหมดแล้ว
อ๋อสิบโลแรกหมดเราก็ค่อยเติม
ใช่ค่ะมันก็คือประมาณสามเตาอะค่ะใช้ขี้เถ้าค่ะ
ใครขี้เถ้ากบอ่าโอเค
ใช่ค่ะเราจะตักขี้เถ้าเก็บไว้
วันนี้ทำให้ดูแค่นี้นะเพราะว่าพี่เขายังไม่ได้ไปขายนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสูตรของพี่เจี๊ยบเองใช่ไหมคะมีอะไรที่มันพิเศษกว่าของคนอื่นอ่ะพี่
ใช่ค่ะ มันเหมือนกันนะคะแต่ว่าแต่ว่ารสชาติอ่ะมันจะเข้มข้นกว่าใส่คล้ายๆกันกับทุกที่มันอยู่ที่
อ่ามันเหมือนกัน อ๋อ อ่าฮะ
เราจะใส่อะไรมากอะไรน้อยนะคะเพื่อให้รสชาติมันออกมากลมกล่อมมากที่สุดอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณนั้น
แล้วเวลาพี่เจี๊ยบขายพี่เจี๊ยบขายยังไงว่า
พี่เจี๊ยบขายอ่าขายเป็นชุดหมักนะคะ
อืม
ไม่รวมกระเทียมนะคะ กระเทียมลูกค้าต้องไปซื้อใส่เองนะคะ
ไปซื้อใส่เอง
ผงจะเป็นผงแบบเนี้ย เป็นถุงค่ะ
อืม
อย่างนี้นะคะ อย่างนี้
อืมอืม
ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย แค่เติมกระเทียมหนึ่งขีดต่อไก่สิบกิโลเท่านั้น อันเนี้ยขายชุดละร้อยสามสิบบาท
อ่าไอหนึ่ง อ่า
แล้วก็หมักไก่ได้เลยสิบกิโล ถ้าเป็นส่วนเนื้อไก่หรือว่าตูดไก่อย่างเงี้ย สามารถใช้เนื้อไก่ได้ถึงสิบสองกิโลต่อผงหมักหนึ่งชุด
อืมฮึ
แต่ถ้าเป็นโครงไก่ใช้ได้แค่สิบกิโลต่อผงไก่หนึ่งชุดค่ะ
อืมฮึอืมแล้วพี่เจี๊ยบขายอ่ะขายทางไหนเบอร์ติดต่ออะไรยังไง
อ่าขายทางเฟซนะคะทางเฟซก็มีนะคะ
ขายทางเฟซ
ชื่อเฟซเฟซ whanjeab ค่ะ
เฟซ whanjeab
ค่ะ
ยินดีส่งทั่ว
ส่งค่ะ ส่งทั่วประเทศค่ะส่งไปรษณีย์ใช่ค่ะ
ส่งทั่วประเทศ ทำทันไหม
ทำทาน
<laughs> แน่ใจ
<laughs> อยากได้ลูกค้าเยอะๆใช่
อยากได้ลูกค้าเยอะๆเอาฝากเบอร์โทร
เอาฝากเบอร์โทรนะคะ มีสองเบอร์นะคะอ่าค่ะเบอร์แรกค่ะศูนย์เก้าสี่ค่ะ
มีสองเบอร์ อ่าฮะ
เก้าเก้าแปดค่ะ
อ่า
สี่ห้าสี่สองค่ะ
อ่า
เบอร์ต่อไปนะคะศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
อ่า
หกสองเก้าสามเก้าห้าเก้าค่ะ
อ่ายินดีให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำไก่
ใช่ ยินดีให้คำแนะนำถามได้เลยค่ะ ถามได้ทุกอย่างค่ะ
ถามได้โทรมารับนะ
ไม่กักค่ะ แน่นอนค่ะ รับค่ะ
<laughs> เนี่ยพี่เจี๊ยบใจดีอ่าอ่าอ่าโอเค ถ้าเราจะลงทุนทำครั้งแรกเราต้องทำยังไงบ้างพี่เจี๊ยบ
ลงทุนครั้งแรกเราอ่าเราเริ่มที่สิบกิโลก่อนละกันเนาะจะได้คิดต้นทุนกันง่ายๆเนาะ
เริ่มที่สิบ อ่าฮะ
ซื้อโครงไก่มาสิบกิโลราคาร้อยสามสิบห้าบาทไม้ไก่จะใช้สามมัด สามมัดยี่สิบบาท นะคะแล้วก็ลวดประมาณสิบบาท ค่ะแล้วก็ถ่านสิบโลถ่านถุงหนึ่งก็อีกยี่สิบบาทเนี่ยค่ะคือต้นทุน
อืมอืม อืม แล้วทำเลก็อย่างที่บอกเนาะ
ใช่ทำเลอย่างที่บอกว่าพี่อยากให้ได้แบบว่าที่มันอยู่ในซอยที่มีทั้งถ้าเกิดมีเป็นไปได้ก็อยู่ใกล้โรงเรียน
อ่า อ่าฮะ
หมู่บ้านนะคะโรงงานค่ะเพราะว่าลูกค้ามีทุกระดับจริงๆลองดูได้
อืม อืม กำไรนี้มากกว่าครึ่ง
ใช่ค่ะกำไรมากกว่าครึ่ง
ใช่แค่ไม้ละเจ็ดบาทนี้ก็ก็ได้กำไรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้กำไรค่ะ
ถ้าจะสิบบาทนี้ก็ ก็ได้กำไรเพิ่มเข้าไปอีกอ่า
ใช่ค่ะก็ได้กำไรเพิ่มไปอีกแต่จำนวนไม้ไก่ก็จะน้อยลงจากสิบกิโลที่เราจะได้ร้อยไม้อะ
จำนวนไม้ก็ลง อ่า
อาจจะได้แค่เจ็ดสิบหรือหกสิบเพราะว่าตัวไก่มันจะไปเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น
เจ็ดสิบไม้ อ่า
แต่พี่ว่าขายง่ายๆนะขายแบบไปดีเลยสามไม้ยี่สิบทุกอย่าง
ขายง่าย เพราะโอกาสที่คนจะซื้อสามไม้สามสิบอ่ะมันน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
เขาจะซื้อสามไม้ยี่สิบแล้วก็หกไม้สี่สิบ
ใช่ค่ะใช่แล้วถ้าเกิดเราขายอย่างพี่ขายอ่ะพี่ขายมันสิบห้าไม้ร้อยแต่ถ้าคนซื้อร้อยหนึ่งพี่จะให้สิบหกไม้สิบหกไม้ร้อยพี่จะแถมไปหนึ่งไม้นะคะ
อ่า อ่าฮะ อ่า แถมไปขายไปก็จะขายดี
ใช่ขายไปแถมไป
แล้วพี่ขายแป๊บเดียวพี่ก็มีลูกค้าประจำละ
ใช่ค่ะตอนนี้ลูกค้าลูกค้าเยอะมากขายวันธรรมดาเนี่ยวันละสามสิบกิโลกับเนื้อไก่อีกสิบกิโล
อ่าฮะ อ่าโอเคการันตีอร่อยแน่นอนสูตรนี้นะคะ
ค่ะ
ผงหมักตัวนี้จะเก็บได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็จะเก็บได้หลายวันหน่อยนะคะ พอดีวันนี้ พี่เขาขายไปหมดแล้วไม่ได้เตรียมไว้ กำลังจะทำบรรจุภัณฑ์ ใส่ถุงซิปแล้วก็ใส่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ พี่ก็มีเวลาทำ แล้วก็อยู่บ้านเราด้วยก็สบายเลยเนาะพี่เนาะ
สามสิบโลกำไรวันละพันสอง
สามสิบโลกำไรวันละพันสอง อันนี้ยังไม่รวมค่าแรงเนาะ
ไม่รวมค่ะ
ยังไม่รวมค่าแรงแล้วก็ถ้ามีค่าเช่าก็ต้องหักค่าเช่าออกไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าใครสนใจก็ โทรมาคุยได้นะคะ แต่แต่ไม่ต้องโทรมาแบบบ่อยนะสนใจจริงๆค่อยโทรมาเพราะว่าพ่อค้ายุ่งมากแม่ค้าก็ยุ่งนะคะ
สวยดีอร่อยด้วย
<laughs> โอ้ยขายดีอร่อยใช่ไหมป้า
เออ
อร่อยนะ
อร่อย
<laughs> สามไม้ยี่สิบ
เออ
โอ้ย ขายดีขายดี ขอบคุณที่กดแชร์กดติดตาม แล้วจะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากกันอีก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ